กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับที่สัปดาห์ที่ผ่านมาผมไม่ได้อัพคลิปเลย เพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีปัญหายุบยิบมากมายก็เลยไม่ได้มีเวลาทำมวยปล้ำนะครับยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยเอาล่ะครับและใน SmackDown วันนี้เรื่องที่น่าสนใจนะครับก็จะมีการหาผู้ท้าชิงแชมป์แท็กทีมอันดับหนึ่งการหาผู้เข้าร่วม Elimination Chamber ฝั่งหญิงนะครับแล้วก็เรื่องราวของ The Bloodline จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้นะครับเริ่มมาด้วยแมตช์แรกหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งแชมป์แท็กทีมนะครับบรอนสโตแมน ริโคเช่เจอกับ Imperium ตัวแมตช์ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับคือมีการเข้าออกที่ดีการปล้ำเนี่ยท่าต่างๆถือว่ามีความน่าสนใจพอสมควร Imperium เนี่ยแสดงความเป็นทีมได้ค่อนข้างดีมากๆส่วนในด้านของบรอนสโตแมนกับริโคเช่นะครับก็แสดงจุดเด่นของตัวเองได้ค่อนข้างดีถึงแม้ความเป็นทีมจะสู้ทางของ Imperium ไม่ได้เนี่ยแต่ว่าก็ถือว่าเป็นการปล้ำที่น่าสนใจตอนจบบรอนสโตแมนกับริโคเช่เนี่ยใส่ double team เอาชนะไป แต่ภาพมาที่ชาร์ลอตแฟลร์นะครับถูกถามเรื่องที่เธอเนี่ยถูกท้าชิงจากผู้ชนะ Royal Rumble ชาร์ลอตแฟลร์เนี่ยบอกว่ามันคงยอดเยี่ยมมากแน่ๆล่ะ WrestleMania ปีนี้เนี่ยมันจะยกระดับขึ้นไปอีก แต่คืนนี้ฉันต้องโฟกัสกับซอนยาดิเวลก่อนยายนั่นเนี่ยมักจะออกมาปั่นประสาทและคืนนี้เนี่ยเธอจะต้องโดนจัดการ ซอนยาดิเวลเข้ามาในฉากนะครับแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรยังไงฉันมาที่นี่เพื่อเหตุผลเดียวอยู่แล้วนั่นก็คือ SmackDown Women Champion และฉันเนี่ยก็จะไปเจอกับเรียริปลีย์ใน WrestleMania ชาร์ลอตเธอยิ้มอะไรฉันจะบอกให้ว่าเรื่องเดียวที่ตลกก็คือเธอจะมาเจอกับฉันบนเวทีต่างหาก ตัดภาพมาที่สนามแข่งรถนะครับเรย์เมซิโอเนี่ยกำลังดูรถอยู่กับ New Day แต่ว่า Judgment Day ก็เข้ามาขัดจังหวะนะครับ โดมินิกบอกว่าฉันรู้ว่านายอยากจะทำอะไรเรย์นายอยากจะขับรถใช่ไหมเอางี้ดีกว่านายกับฉันเนี่ยมาเจอกันหน่อยฉันจะได้เอาชนะนายแบบตอนแข่งโกคาร์ทเมื่อสมัยก่อน เรย์เมซิโอบอกว่าฉันจะทำให้นายอับอายอีกรอบเหมือนที่ฉันเคยทำกับนายโดมินิก ทั้งสองคนแข่งรถกันนะครับโดมินิกเนี่ยนำมาตลอดแต่ว่าโดนเรย์แซงในช่วงโค้งสุดท้าย หลังจากการแข่งจบลงนะครับโดมินิกเนี่ยก็เข้ามาโวยวายโดมินิกบอกว่านายมันไอ้ขี้โกงถ้าหมามีอยู่ที่นี่เนี่ยผลมันก็คงไม่เป็นแบบนี้ทั้งสองฝ่ายเริ่มมีปากเสียงกันก่อนที่ภาพจะตัดไปนะครับ ตัดภาพมาคู่สองนะครับ ชิงแชมป์ SmackDown Women Champion Charlotte Flair เจอกับ Sonya Deville ตัวแมตช์ดูดีกว่าการเจอกันครั้งที่แล้วพอสมควรนะครับ แต่ว่าตัวแมตช์เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้น เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยตัวแมตช์มันเป็นเหมือนกับการ call หรือว่าการคุยบนเวทีล้วนๆนะครับ ทั้งสองคนมันก็เลยมีจังหวะ delay อยู่ตลอดเวลาทำให้มันมีช่วงสะดุดช่วงตะกุกตะกักอยู่ตลอด เหมือนกับว่ายังไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรนะครับ ต้องรออีกฝั่งหนึ่งเนี่ย call ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในแมตช์ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันมีความงงๆอยู่เรื่อยๆ ตอนจบชาร์ลอตแฟร์ใส่ Figure Eight เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่โรมันเรนและจิมมี่อูโซนะครับ โรมันเรนบอกว่าน้องชายนายอยู่ไหนจิมมี่ เขาส่งข่าวมาบ้างไหม ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นแค่ฉันหรือเปล่า แต่การที่เขาทำแบบนี้เนี่ยฉันรู้สึกว่ามันไม่ให้ความเคารพกันเลย เขาไม่ใช่แค่เดินหนีไป แต่เขากลับติดต่อไม่ได้ทั้งสัปดาห์ พวกนายต้องป้องกันแชมป์แท็กทีมในสัปดาห์หน้านะ เขาจะทิ้งมันไปแบบนี้ไม่ได้ จิมมี่ นายไม่ได้คุยกับน้องนายเลยใช่ไหม จิมมี่อูโซบอกว่า ฉันไม่ได้ข่าวจากเขาเลย นายก็รู้ว่าเจเป็นยังไง บางทีเขาอาจจะแค่ไปพักใจเฉยๆ เขาจะมาป้องกันแชมป์ในสัปดาห์หน้าแน่นอน โรมันเรนบอกว่า ถ้าเขาจะมา เขาจะมาเพื่อนายจิมมี่ แล้วเขาจะมาเพื่อพวกเราด้วยหรือเปล่า เขาจะมาอยู่ที่นี่เพื่อ Bloodline ด้วยหรือเปล่า ฉันไม่คิดว่าพวกนายจะเข้าใจว่าเราต้องการอะไรในตอนนี้ ไปหาน้องชายของนายมา ฉันต้องการให้เขามาที่นี่ ตัดภาพมาคู่สามนะครับ Brawling Brutes เจอกับ Viking Raider ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างโอเคเลยครับ คือมันมีความสนุกสนานที่ดี มีการใส่ท่าที่จริงจังพอสมควรนะครับ Viking Raider เนี่ยดูมีความเป็นทีมมากขึ้น และท่าแต่ละท่าก็ดูใส่ได้ถูกจังหวะมากขึ้นนะครับ ส่วนในด้านของ Brawling Brutes เองเนี่ยก็มีความเป็นนักมวยปล้ำเดี่ยวพอสมควร สไตล์การปล้ำของทั้งสองคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยแมตช์ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค ตอนจบนะครับ Viking Raider เนี่ยใส่ Ragnarok กดนับสามเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ ดรู แมคอินไทร์กับเชมัสเนี่ยออกมาไล่กระทืบ Viking Raider คู่สี่นะครับหาผู้เข้าร่วม Elimination Chamber ฝั่งหญิง นาทาเลียเจอกับชอตซี่ เจอกับเชนาเบสเลอร์ แล้วก็เจอกับเซเลนาเวกานะครับ ตัวแมตช์นี้มีความมั่วพอสมควรทุกคน ด้วยความที่แต่ละคนเนี่ย skill การปล้ำมันไม่ตรงกันนะครับ แล้วก็มันไม่ได้มีการปรับจูนให้ตรงกันในแต่ละ spot ตัวแมตช์มันก็เลยดูขาดความจริงจังไปพอสมควรนะครับ แล้วก็มีจังหวะในความมั่วการใส่ท่าไม่ตรงกัน การดำเนินเนื้อเรื่องที่ดูแปลกๆตลอดเวลานะครับ นาทาเลียเองเนี่ยยังทำหน้าที่ประคองช่วงต่างๆของแมตช์ได้ดี แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตัวแมตช์นี้ค่อนข้างที่จะไม่สนุกเท่าไหร่ แล้วก็ไม่เหมาะสมสำหรับการเป็นคู่เอกนะครับ ตอนจบนะครับ นาทาเลียใส่ Sharpshooter เอาชนะไปได้ และได้เข้าร่วม Elimination Chamber ตัดภาพมาที่โรมันเรนแล้วก็พอลเฮแมนนะครับ พอลเฮแมนบอกว่าท่านครับ เจอูโซเนี่ยปิดเครื่องไปแล้ว จิมมี่เดินเข้ามานะครับ แล้วก็บอกว่าเราไม่เจอเขาที่ไหนเลย แล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วย โรมันเรนบอกว่าฉันไม่เข้าใจ ตลอดเวลาที่พวกเราอยู่ด้วยกันเนี่ย พวกเราทำทุกอย่างได้อย่างดีเยี่ยม ไม่มีคำว่าพลาด นายรู้ใช่ไหมว่าฉันพยายามแค่ไหน กับความกดดันที่ฉันจะต้องแบกรับ และชี้นำให้ทุกคนไปอยู่ในที่ทางเดียวกัน ฉันรักพวกนาย และขอโทษที่เคยพูดแย่ๆกับพวกนาย ฉันต้องการพวกนายและต้องการให้พวกเราเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งกว่าที่เป็นมา ฉันจองโต๊ะไว้ให้พวกนายแล้วคืนนี้ เพราะฉะนั้นไปพักผ่อนซะ ส่วนฉันจะออกไปจัดการธุระด้วยตัวเอง หลังจากนั้นโรมันเรนเปิดตัวมาที่หน้าเวทีนะครับ โรมันเรนบอกว่าเซาท์แคโรไลนาจงบูชาฉัน พวกนายอยากให้ฉันพูดถึงเรื่องอะไรในคืนนี้ อย่างที่พวกนายเห็น ฉันควรจะพูดถึงโคดี้โรดเพราะว่าเขาเอาชนะโรเยอร์ลัมเบิลและกลายเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่ง กลายเป็นคนที่ฉันเนี่ยสมควรจะให้ความสนใจจริงๆ แต่พวกนายอยากให้ฉันพูดถึงเซมิใช่ไหม ได้เลย แต่ว่าจำเอาไว้เรื่องราวเนี่ยมันมักจะมีสองด้านเสมอ ฝั่งของฉันจะต้องย้อนกลับไปที่วอร์เกม อย่างที่ฉันบอก ฉันมองเข้าไปในตาของเซมิ และฉันก็รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ พวกนายอยากรู้ไหมว่าฉันเห็นอะไรในคืนนั้น ฉันเห็นความโลภ ฉันเห็นเหมือนกับที่ฉันเห็นในสายตาของทุกคนตลอดชีวิตฉัน ถ้าฉันเดินเข้าไปในร้านอาหาร พวกเขามักจะพูดเหมือนกัน พวกเขาจะไม่ถามนายว่านายต้องการกินอะไร แต่พวกเขาจะบอกกับนายว่าพวกเขามีเมนูอะไรอยู่ในมือแล้ว เหมือนกับว่าพวกเขาทำงานมามากพอแล้ว ฉันก็ทำแบบเดียวกันกับเซมิเซน ฉันให้โอกาสเขาตลอดชีวิต แต่เขากลับหลอกใช้บัตรไลน์หลอกใช้พวกเรา หลอกใช้ความเชื่อใจที่มี ไม่ต่างจากพวกนายทุกคนนั่นแหละ พวกนายพูดถึงแต่เรื่องที่พวกนายต้องการจะได้ แต่พวกนายไม่เคยพูดถึงเรื่องของการตอบแทนเลย เซมิเซนขึ้นมากระทืบโรมันเรนนะครับจนโรมันเรนเนี่ยหนีไป เซมิเซนบอกว่าโรมัน นายคิดผิด ฉันไม่เคยต้องการอะไรจากนายเลยสักครั้ง ไม่เคยเลยจนกระทั่งตอนนี้ ตอนนี้ฉันต้องการท้าชิงแชมป์ Undisputed ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Universal Champion จิมมี่อูโซกับโซโลขึ้นมากระทืบเซมิเซนนะครับ แล้วคนดูเนี่ยก็ตะโกนว่า we want Jey we want Jey โรมันเรนเดินกลับขึ้นมาบนเวทีนะครับ แล้วก็บอกกับเซมิเซนว่า นายได้ยินไหมว่าพวกเขาเนี่ยต้องการเจ แต่ฉันไม่มีเจให้กับพวกเขา เพราะว่านาย นายทำให้ครอบครัวของพวกเราเนี่ยต้องล่มสลาย เพราะฉะนั้นฉันจะสู้กับนายเอง ฉันจะทำลายนายต่อหน้าครอบครัวของนายทั้งหมด พ่อแม่นาย เมียนาย ลูกนาย ฉันจะกระทืบนายต่อหน้าพวกเขา เพราะว่านายมาทำร้ายครอบครัวของฉัน สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกบรอนสโตแมนริโคเช่เป็นผู้ท้าชิงแชมป์แท็กทีมอันดับหนึ่ง เหตุการณ์ที่สองนะครับดรูกับเชมัสเนี่ยออกมาไล่กระทืบไวกิ้งเรเดอร์ เหตุการณ์ที่สามนะครับนาทาเลียเนี่ยได้เข้าร่วม Elimination Chamber และเหตุการณ์ที่สี่นะครับเซมิเซเนี่ยท้าชิงแชมป์ Undisputed ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Universal Champion จากโรมันเรนใน Elimination Chamber สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกหาผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งแชมป์แท็กทีมนะครับบรอนสโตแมนริโคเช่เจอกับอิมพีเรียมบรอนสโตแมนกับริโคเช่เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองนะครับชิงแชมป์ SmackDown Women Champion Charlotte Flair เจอกับ Sonya Deville Charlotte Flair สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สาม Brawling Brutes เจอกับ Viking Raider นะครับ Viking Raider เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่สี่นะครับหาผู้เข้าร่วม Elimination Chamber ฝั่งหญิง นาทาเลีย ชอตซี่ เชนาเบสเลอร์ เซเลนาเวกา นาทาเลียสามารถเอาชนะและเข้าร่วม Elimination Chamber เป็นคนที่ห้า โดยรวมนะครับตัวแมตช์วันนี้เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยทุกคน หลายๆคู่ทำแมตช์ออกมาได้ค่อนข้างที่จะสนุกสนาน มีความจริงจังพอสมควรนะครับ แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยมันก็เป็นแมตช์ของทางฝั่งผู้ชายซะมากกว่านะครับ ในด้านของแมตช์ฝั่งหญิงเนี่ยยังคงดูมีปัญหาอยู่ไม่น้อยนะครับ ทั้งท่าปล้ำต่างๆที่ไม่ได้มีความรุนแรงเท่าไหร่ การปล้ำที่มีการเรียงลำดับค่อนข้างงงและน่าเบื่อหน่ายนะครับทำให้โดยรวมของโชว์เนี่ย drop ลง ทั้งๆที่ในด้านของฝั่งชายเนี่ยวันนี้ตัวแมตช์ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียด ไม่ได้น่าเบื่อนะครับ ถ้าทางด้านของแมตช์หญิงเนี่ยมีคุณภาพที่ดีกว่านี้สักหน่อย เราคิดว่าตัวของโชว์เนี่ยน่าจะออกมาดีกว่านี้พอสมควรเลย ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับ วันนี้เนี่ยเนื้อเรื่องมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องของ Bloodline เป็นหลักแหละนะครับ ที่มีความเป็นชิ้นเป็นอัน การชิงแชมป์แท็กทีม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าเจอูโซหายไปไหน และจะกลับมาหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้ามองตามปกติแล้วเนี่ยก็คงต้องกลับมาป้องกันแชมป์นั่นแหละ แต่ถ้าดูจากการป้องกันแชมป์ล่าสุดที่เกิดขึ้นใน Raw นะครับ มันจะมีการปล้ำแทนกันได้ทุกคน ซึ่งในกรณีนี้ถ้ามันเป็นแบบนั้นนะครับ สัปดาห์หน้าโซโลจะขึ้นปล้ำแทนเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเจอูโซไม่มาเอ่ออดัมเพียสเข้ามาจะปลดแชมป์นะครับ แล้วก็ต่อรองกันจนสุดท้ายเนี่ยจิมมี่กับโซโลเนี่ยก็ขึ้นไปป้องกันแชมป์บนเวที แต่ว่าถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ถ้าเจอูโซกลับมาป้องกันแชมป์ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเนี่ยเราก็ต้องมาดูกัน รวมทั้งการชิงแชมป์ของเซมิเซนแล้วก็โรมันเรนนะครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยการชิงแชมป์ครั้งนี้จัดขึ้นในบ้านเกิดของเซมิเซนด้วยนะครับ เสียงเชียร์เนี่ยก็คงจะบ้าคลั่งแน่นอน ในแมตช์นี้นะครับเรามองว่าเซมิเซนเนี่ยน่าจะมานอนอยู่แล้ว เพราะว่าคงไม่สามารถเอาชนะได้ในตอนนี้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยโรมันเรนก็น่าจะไปเจอกับโคดี้มากกว่า ซึ่งคู่นี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่าโรมันเรนกับเซมิเซนแหละนะครับสำหรับ WrestleMania นะ แต่ประเด็นก็คือว่ามันจะจบไปแล้วมันจะ clean เลยไหม หมายถึงว่าเนื้อเรื่องมันจะจบตรงนี้เลยไหมนะครับ หรือว่ามันจะมีเนื้อเรื่องอะไรให้เราตามต่อ อันนี้เราต้องมาดูกันนะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากให้เจอูโซกลับมาใน Elimination Chamber ด้วยซ้ำนะครับ คือโผล่มาในแมตช์ชิงแชมป์อ่ะ แล้วสุดท้ายเนี่ยจบลงด้วยการที่เจอูโซ superkick ใส่เซมิเซน และเซมิเซนก็พ่ายแพ้ไปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะดราม่ามากขึ้น และจบลงด้วยการที่เซมิเซนเนี่ยไปไล่ล่าแชมป์แท็กทีมกับเควินโอเว่นแทนนะครับ และโรมันเรนเนี่ยก็จะมุ่งหน้าไปสู่ WrestleMania เพื่อเจอกับโคดี้โรดนะครับ เรามองว่าถ้ามาทางนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นไอเดียที่ดีก็เป็นไปได้นะครับ คืออย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังเห็นว่ามันมีอะไรต่อไปได้ แล้วก็เซมิเซนยังมีทางเดินต่อไปเพื่อที่จะไล่ล่าแชมป์ แล้วก็ยังคงมี moment ออกมาได้เรื่อยๆ ควบคู่กับ Bloodline ไป นะครับ เรารู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่า ดีกว่าที่แพ้แล้วก็จะจบไปแล้วก็หายไปนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ